เตะออกจากปากมาเร็วเตะออกจากปากมันลูก
เอาปุ้มปุ้ม
นี่ อ่ะ เอาเร็วเตะเร็วฟิเจอร์เตะลูกเตะเตะ
ปุ้มปุ้ม
เตะมาลูกเตะมา เตะมาลูกเตะเตะสิฟิเจอร์เตะมาทางนี้เตะผ่านหน้ามันมาเตะส่งให้พี่โฟไงโฟเสิร์ฟไป เตะลูกเตะ
อ้าว
เอาเตะเตะไปเร็วเตะ เร็วอย่าให้น้ำโชคมันแย่งได้ไปเร็วลูกเร็ว เตะลูกเตะระวังเร็ว เตะลูกเตะ เตะลูก ดูนำโชคดิมันเล่นมันเล่นมันจะกัดมันจะกัด ก็ดูเอาอีกแล้ว
มันอย่ามาขี้โกงสิ
เตะสิลูกเตะออกจากปากมันมันกัดไม่ได้หรอกลูก เตะสิลูกแย่สิลูก เตะสิลูก ให้มันเข้าไปถึงลูกบอลด้วย เตะสิลูกมันมันหอบมันหอบเดี๋ยวมันก็อ้าปากแคกๆเลยแล้วก็หลุดเอาเตะแล้วโฟเตะเตะลูก เอาเตะโฟเตะเตะมันข้ามไม่อยู่หรอกลูกมันกลมมันข้ามไม่อยู่หรอกเตะลูกเตะ โฟเตะลูกโฟเตะ เตะลูก
เอาปุ้มปุ้ม
ไปเร็วลูกเร็ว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 ไปแล้วพี่เจ้าแตะแบงหน้าลูกพี่เจ้าแตะแบงหน้าพี่เจ้าแบงหน้าเลยลูก
เอาปุ้มปุ้ม
เอาอีกแล้วเตะลูกเตะโฟเร็วเตะมันกลมข้ามไม่อยู่หรอกมันมันกลมเตะพี่เจ้าเตะ
เอาปุ้ม
เอาปุ๊บโฟเตะตอนนี้ลูก
เอาปุ้มปุ้ม
เตะลูก ฟิเจอร์เตะฟิเจอร์เสิร์ฟบางนี้เข้าโกไปแล้ว นำโชคก็ได้ลูกนำโชคก็ได้ค่าไปหาได้เตะไหม เลี้ยงถูกเลี้ยงหลอกจากปากเอาโฟเตะโฟเตะฟิเจอร์เตะเตะแย่งลูกกับฟิเจอร์เตะลูกเตะ
ขอให้เกิดความเจริญ
มันได้ลูกอีกแล้วมันได้ลูกบอลเจอฟิเจอร์โฟจูนดักข้างหน้าเดินเจอฟิเจอร์สกัดลูกไปฟิเจอร์สกัดลูกไปนำโชคตามลูกได้นำโชคข้ามลูกอีกแล้วครับฟิเจอร์เตะสกัดโฟจูนดักอยู่หน้าโฟจูนดักอยู่หน้าฟิเจอร์ดักฟิเจอร์ดักโฟจูนดักฟิเจอร์ดัก นำโชคเสียลูกไปอีกนำโชคอีกตาม มันได้ลูกไปเอาโดนลูกแย่งลูกจะไปแล้ว แม่ก็ได้ช่วยเหลือคนดูก็ช่วยเตะนำโชคก็สกัด โฟจูน โฟจูนดักข้างหน้าโฟจูนถีบลูกออกจากปากถีบลูกออกจากปาก โฟจูนถีบลูกออกจากปาก เตะ
ไป
ฟิวเจอร์ นำโชคนำโชคโดนไปหลายประตูนำโชคได้ข้ามลูกวิ่งจะวิ่งผ่านโกอีกแล้ววิ่งเข้าประตูโฟจูนสกัดเข้าประตูไปแล้วนำโชคเข้าประตูไปแล้วนำโชคได้สองลูกแล้วเข้าประตูนำหน้าไปแล้วฟิวเจอร์สกัดมาฟิวเจอร์ยิงลูกบอลนุ่นโกมันนุ่นโกมันฟิวเจอร์ยิงให้ได้ลูกอย่าให้มันเอาลูกกลับบางนี้ได้ โฟจูนโฟจูน